สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .ห้า อ่าวันนี้นะคะเราจะมาขึ้นบทใหม่กันนะคะ ให้นักเรียนเอาสมุดขึ้นมาค่ะ แล้วเขียนว่า กลางหน้ากระดาษว่าบทที่ห้าร้อยละ อ่า เมื่อเรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้ขึ้นหัวข้อเรื่อง การอ่านและการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ เขียนเสร็จแล้วยังคะ อ่าถ้ายังไม่เสร็จก็กดปุ่มหยุด stop ไว้ก่อนนะคะ ถ้าเสร็จแล้วก็ไปต่อพร้อมคุณครูเลย คำว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือการเขียนในรูปตัวส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยอ่านักเรียนจำเศษส่วนได้ใช่ไหมเศษส่วนมันก็จะมีทั้งตัวเศษและตัวส่วน มีเส้นกั้นเศษส่วนแล้วก็ข้างบนเป็นตัวเศษข้างล่างเป็นตัวส่วนนะคะคำว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เขาบังคับเลยว่าตัวข้างล่างเนี่ยหรือตัวส่วนต้องเป็นหนึ่งร้อยนะคะ ถ้าตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยนี่เขาเรียกว่าร้อยละนะคะหรือเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ได้เหมือนกัน อย่างเช่นนะคะเศษห้าส่วนหนึ่งร้อย เราก็จะอ่านว่า ร้อยละห้า หรืออ่านอีกอย่างหนึ่งว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือครูเขียนว่าเศษ หกสิบสามส่วนหนึ่งร้อย เราก็จะอ่านว่า ร้อยละหกสิบสาม หรือหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรืออีกหนึ่งตัวอย่าง เศษเก้าสิบเก้าส่วนหนึ่งร้อย จะอ่านว่า ร้อยละ เก้าสิบเก้า หรือเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ ตัวส่วนมันจะเป็นหนึ่งร้อยหมดเลย อ่า พวกนี้อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นร้อยละเท่าต่างๆ หรือจุดๆๆเปอร์เซ็นต์นะคะ อ่า มีข้ออีกหนึ่งข้อคือคำว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันมีสัญลักษณ์เขียนแทนนะคะ เราเขียนว่าเปอร์เซ็นต์แบบนี้ก็ได้ หรือจะเขียนอีกแบบหนึ่งว่า แบบนี้ก็ได้ สัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์นะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเขียนว่า หกสิบสาม เปอร์เซ็นต์ แบบนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เขียนว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่า นี่พื้นฐานนะคะ โอเค ต่อไปเรามาดูตัวอย่างกันเลย อ้าว เดี๋ยวตัวอย่างนี้นักเรียนลอกลงสมุดด้วยนะคะ เสร็จแล้วมาดูตัวอย่างของครู จงเขียนในรูปร้อยละและเปอร์เซ็นต์ ข้อที่หนึ่ง เศษสามสิบหกส่วนหนึ่งร้อย เห็นไหมคะ ส่วนเป็นหนึ่งร้อยแล้ว ก็เขียนได้เลยว่าตอบร้อยละสามสิบหก หรือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าข้อที่สอง เศษห้าส่วนหนึ่งร้อย เราก็อาจจะเขียนว่าร้อยละห้า หรือห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ให้นักเรียนลอกลงไปหมดเลยค่ะ ลอกแต่ตรงนี้ ข้อหนึ่ง ข้อสอง แล้วก็สามถึงเก้า ข้อสามถึงเก้าให้นักเรียนตอบด้วยตัวเองนะคะ อ่า กดปุ่มหยุดไว้ค่ะ กดปุ่มหยุดไว้ แล้วก็ตอบด้วยตัวเอง อ่า คนที่ทำเสร็จแล้วมาฟังเฉลยกันเลยนะคะ ข้อสาม ข้อสาม แปด เศษแปดสิบเก้าส่วนหนึ่งร้อย ตอบร้อยละแปดสิบเก้า หรือ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ข้อสี่ เศษยี่สิบสี่ส่วนหนึ่งร้อย ตอบร้อยละยี่สิบสี่ หรือยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ข้อห้า เศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย ตอบ ร้อยละหนึ่ง หรือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ข้อหก เศษสิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อย ตอบ ร้อยละสิบเอ็ด หรือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้อที่เจ็ด เศษห้าสิบส่วนหนึ่งร้อย ตอบ ร้อยละห้าสิบ หรือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขียนสัญลักษณ์แหละ เขียนเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ เปอร์เซ็นต์ ข้อแปด เศษหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อย ตอบ ร้อยละหนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อเก้า เศษเจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย ตอบ ร้อยละ เจ็ดสิบห้า หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า นี่คือเฉลยนะคะ ตรวจกับปากกาแดงนะคะ ถ้าผิดก็ให้แก้ข้างหลังกับปากกาแดงนะ เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง เราจะได้รู้ว่าเราผิดตรงไหนนะคะ เราจะได้กลับมาทบทวน อ่า เสร็จหน้านี้แล้วไปต่อ ต่อไป อ่า เขาโจทย์ให้เปอร์เซ็นต์กับให้ร้อยละมา แล้วให้เราเขียนเป็นเศษส่วนนะคะ เห็นไหมคะ คำสั่งเขาบอกว่าจงเขียนในรูปเศษส่วน เขียนในรูปเศษส่วนเรารู้แล้วถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์หรือคำว่าร้อยละเนี่ยตัวส่วนต้องเป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นตัวอย่างข้อที่หนึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตอบเศษยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย ข้อที่สอง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็ตอบว่า เศษสิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย เห็นไหมคะ ตัวส่วนจะเป็นหนึ่งร้อยหมดเลย อ่า อ่า เสร็จแล้วข้อที่เหลือทำเองนะคะ ให้นักเรียนลอกตั้งแต่ตรงนี้เลย จงเขียนในรูปเศษส่วน แล้วลอกข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง และข้อสามถึงเก้า ก็ตอบเอาเองนะคะ อ่า กดปุ่มหยุดไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วเดี๋ยวมาฟังเฉลย อ่าสำหรับคนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ มาฟังเฉลยกันเลยนะคะ ข้อสาม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอบ เศษเจ็ดส่วนหนึ่งร้อย ข้อที่สี่ ร้อยละสอง ตอบ เศษสองส่วนหนึ่งร้อย ข้อห้า ร้อยละสี่สิบสี่ ตอบ เศษสี่สิบสี่ส่วนหนึ่งร้อย ข้อที่หก ร้อยละหกสิบเก้า ตอบ เศษหกสิบเก้าส่วนหนึ่งร้อย ข้อที่เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตอบเศษสิบส่วนหนึ่งร้อย ข้อแปด ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอบ เศษห้าสิบหกส่วนหนึ่งร้อย ข้อเก้า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอบ เศษแปดสิบสองส่วนหนึ่งร้อย อ่า ถ้าถูกก็ขีดถูกไปเลย ถ้าผิดก็กาผิดแล้วก็แก้ข้างหลัง โอเค เห็นไหมคะ ไม่ยากนะคะ พื้นฐานเบื้องต้นนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือ ห้ามแอบดูเฉลยในเน็ตนะคะ ทำด้วยตัวเองมันไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ให้เราฝึกทำแบบฝึกหัด ห้าจุดสอง ลงในหนังสือนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ ไว้แค่นี้ค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ